เขาให้กลับเลย ช้างช้างช้างอันกวยช้างช้างเชียวช้าง รบทับปามศัตรูไม่ว่าเก้งผู้ใด ช้างช้างช้างอันกวยช้างช้างพระองค์ดับน้ำชาในสงครามยุทธาอาที มา ช้างการกวยมาเตือน ลายลึกชัด มุน พระองค์ดำเป็นคนเก่งไม่ใช่เหรอแล้ว พระองค์ดำอยู่ไหนอ่ะ เขาเก่งไม่ใช่เหรอพระองค์ดำ แล้วพระองค์ดำตายแล้ว ทำไมถึงตายพระองค์ดำเก่งอ่ะ
เขาอายุมากมันกี่ร้อยปีแล้วมันเขาก็ตายสิ
ทำไมอ่ะ
อืม ไม่มีใครอยู่ ตลอดหรอกเขาก็ต้องตายกันนะใครคนไหนเกิดมาก็ต้องตาย
ทำไมถึงเกิดมาต้องตายอ่ะ
เอ้า ถ้าไม่ตายในหลวงก็คงไม่ตายมั้งในหลวงคนคนรวยคงไม่ ในหลวงและรัชกาลที่เก้าอ่ะที่เราไปไหว้อ่ะ ก็คงไม่มีคนตายหรอกถ้าถ้าว่าเกิดมาแล้วไม่ตาย
แล้วทำไมเขาถึง ไอ้นั่นตายอ่ะเพราะว่าอะไร
เขาอายุมากคนเกิดมาทุกคนแต่ถ้าอายุมากแล้วก็ต้องตายลูก
แล้วทำไมเขาถึงสูบบุหรี่
ใครใครสูบบุหรี่
ก็ เออพระองค์ดำ
เอาเขา เขาสูบเขาก็สูบสิครับ
ไม่ถึงสูบอ่ะ จะเป็นคนเก่งก็ต้องตายทำไมอ่ะ
เอาคนเก่งก็ตาย คนไม่เก่งก็ตายคนรวยก็ตายคนจนก็ตาย
ทำไมถึงตายหมดเลยอ่ะ
เอาถึงอายุไขก็ต้องตายคนเกิดมาบางทีก็ แต่ยังไม่ถึงอายุไขเกิด ประสบอุบัติเหตุก็ตาย ตายเร็วหน่อยพวกนี้
ตายเร็ว
คนไหนประสบอุบัติเหตุก็ตายเร็ว
ตายแล้ว
คนไหน
แล้วไดโนเสาร์มัน
ไอ้ ไดโนเสาร์นั่นมันเกิดไอ้นั่น ไอ้ อุกกาบาต ถล่มโลก เอาเอาเอานั่นเดี๋ยวมันทิ่มท้องเอาลูกอย่าถือไม้ อย่าถือไม้อย่าถือไม้เดี๋ยวเดี๋ยวล้มทิ่ม นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหม
เฮ้ยมีแผล
ก็อย่าวิ่ง นั่นวิ่งไง อย่าวิ่ง อย่าวิ่งเดี๋ยวเจ็บอีกลูก ได้แผลเลย เจ้าเอาเอาไม้ไปโยนทิ้งไป เดี๋ยวเป็นแผลอย่างน้อง
ดูก่อนดู ก็วิ่งไปเลย
ดูไหนดูปูปูดูแผลหน่อย ไหนดูปูดูแผลที่ขาหน่อยล้มเมื่อกี้เนี่ยนั่นไม่เลือดออกเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเลือดออกเลย อุ้ย เนี่ย อือหือเลือดออกเลยนะ อืมอย่าวิ่งนะลูก